อยากเก็บไปในกล่อง <laughs> บ่อยากแกะว่าซั่นเอาตัวใด เออบ่กล้าแกะ เก็บไปก่อน เอาไปไว้ในตู้
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยเข้าสู่รายการแมวล่าพาเพลินนะครับวันนี้เอาหัวหน้าลุกแมวหัวหน้าลุก ไม่ ลุกลุกหัวหน้าลุกลุกลุก
ไม่
หัวหน้ารายการแมวล่า
โอ้ผู้นี้ดิ
แม่น
ว่าเป็นผู้นี้วะ
บ่ผู้นั้นบ่แม่นดิผู้นั้นรับเชิญ
อุ้ย
ไหว
ผู้นั้นเดี๋ยวนี้ซุมือผู้รับเชิญแล้ว
ผมบ่เกี่ยวเลย
เปิดฤดูกาลมาบ่ขึ้นเวทีจักเทื่อ
แป๊บเห็นอยู่เด้เพิ่น
ปีนี้เพิ่นว่าสุปีมิตรแต่ผู้อื่นรับเชิญปีนี้ขอเป็นศิลปินรับเชิญยักมือ
อ๋อ
ค่าตัวบ่แพงดอกค่ะ
เออเท่าไหร่ล่ะ
สองร้อย
ว้าสองร้อยเด้อจ้าสองร้อย
อ่ะมาทักทายพี่น้องเนาะนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่บริเวณงาน
โชว์มาฝากพี่ต่อน้อง
มาหลอกควันบริเวณบ่หลอด
บ้านหลอกก่อนบ่ได้เรียนไปเครียดเลยสิ
โอ้ยกดที่บอยเนี่ยแต่ตอนนี้เองท้องฟ้าเปิดแล้วเข้าสู่
แม่
ฤดูกาลของ บุญของงานแล้ว
ใช่
นะครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องไกลๆเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ผลงานการแสดงจะเริ่มขึ้นแล้ว
เข้ามาเลย
อีกไม่กี่อึดใจได้นี่
ไม่กี่นาทีเลย
อีกอีกบ่จะกี่นาทีกับสิปล่อยหูแล้ว
ครับ แม่
อืม
อีกบอกกี่นาทีห้องสิบปล่อยการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม
เอามาแม่ละมา
ดูคอนเสิร์ตให้สนุกต้องดูจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายครับมือนี้มีหลากหลายรูปแบบ
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่พี่
เอาแต่พอทิ้นเด็
เล่นเล่นจะฟื้มกันเลย
เอาเอาแต่พอทิ้นก็ได้
เออ
เออ
ปาดเลือก
อุ้ยพอกิน
ปาด
ไม่พ่อทินเป็นคนถูกเลือกแล้วงานนี้
เอาไอ้เต๋าบ่เอาติ
เอาเตาน้ำแน่เตา
ไอ้เต๋าน้ำแน่
เตา
ไอเตียมหนูคือบ่ได้
เอาปากมาเอา
เออ
อาจารย์พจน์เราปากมาเอานะ ดึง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 ไปนู่น
โอ้ยเห็นคือเดี๋ยวพอทินเจ้าเห็นเลย
เอามันแม่งอีหยังล่ะนั่นน่ะ
ที่
เจ้าเห็นเลย
ถุงถุง
พ่อแม่งอีหยังนั่น
ใส่
นะ
เอิ้น
ยัง
มันมันเขาก็ลดปีกว่า
ยังมัน
ปีกเขาก็ลดก่อน
อุ้ย อะไรบ่หักดอกเพิ่นบ่หักเงินดอกอยู่นี่ โอ้
หนูเลยไปดีเด็กห้อน
ไม่ยังอิจฉาความสวย
อันนี้ อันนี้ให้ อันนี้ให้นะ อันนี้ทำช่วยทำบุญ
ทำบุญ
พ่อซื้อหยังค่ะ
จากพ่อ
ชื่อกะชื่อพ่ออ้วนพ่ออ้วน
พ่ออ้วน พ่ออ้วนร่วมทำบุญสองร้อยคะแนน
อ่าพ่ออ้วนโคราช
ขอบพระคุณค่ะ ต้องอัดคลิปไว้บ่ซั้นเอื้อยลืม พ่ออ้วนสองร้อย
เป็นพ่อพ่อเป็นไม่เป็นเราเป็นไม่ติด
<laughs> ย้านหมู่ได้ลื่นคือกันกับพี่จี้ติ แสงมันเจอแสงหลาย เต้นพร้อม
เว้าให้อีกะติใจอ่อนตอนเฮ็ดให้อาวรณ์หำนอนบ่สวง คือจังหักถืกบ่วง คือจังมีบ่วงมาคล้องใจ บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดลิขิตหรือเคยเฮ็ดผิดไว้แต่ชาติใด หักแปรล้มแปรตายก็ยังห่างป่า หากันพอ ทุกชาติแต่กะขาดสุยกันทุกหน ได้แค่หักได้แค่พบแต่กะจบด้วยการจากลาถ้าหากเป็น คือสายแนนหรือว่าเป็นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจสิขาด หักคักได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วงอ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับมาอุตสาหพอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผูกไฟสายแน่นผูกแขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บกินทานด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าแน่เด้อจากชาติหนึ่ง หากันพอ ทุกชาติแต่กะขาดสุยกันทุกหน ได้แค่หักได้แค่พบแต่กะจบด้วยการจากลาถ้าหากเป็น คือสายแน่หรือว่าเป็นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดาซอยแนบคำว่าสมหวังมาได้ บ่ คือใจสิขาด หักคักได้แค่ แต่บ่ได้ห่วงอ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์พอคือบ่เคยสมปรารถนาผูกไว้สายแน่นผูกแขนบุญพลา อุทิศบุญด้วยความเจ็บกินน้ำด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าในเด้อจากสาหนึ่ง คือใจสิขาดขาคักได้แค่แต่บ่ได้ห่วงอ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่ได้คือว่าอุตส่าห์พอคือบ่เคยสมปรารถนาผูกไว้สายแน่นผูกแขนบุญพลา อุทิศบุญด้วยความเจ็บกินน้ำด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าในเด้อจากสาหนึ่งผูกไว้สายแน่นผูกแขนบุญพลาให้สมหักที่คงคอยท่าในเด้อสาหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เอาแบบว่า
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผอนะครับเอาเพลงนี้เป็นการเล่าเรื่องเล่า